Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ไหนไหน
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิกับดิฉันอาริยา
และดิฉันเอมสุดาค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะคุณเอมสุดา จากที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา
ใช่แล้วค่ะ
แล้วคุณเอมสุดาเนี่ยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างคะ
อืม ถ้าพูดถึงวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณเอมสุดา เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นผลความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่ผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์และก็ศาสตร์ต่างๆค่ะ และในปัจจุบันนะคะ การเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยค่ะคุณเอมสุดา
สำคัญยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะทำความเข้าใจแล้วก็นำความรู้ที่ได้ศึกษามาเนี่ยไปต่อยอดสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆแล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วคุณเอมสุดาเนี่ยคิดว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยคืออะไรคะ
ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ มันคือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
แล้วทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีวิธีอะไรบ้างคะที่เราจะสามารถพัฒนาต่อไปได้
ในปัจจุบันนะคะ จะมีผู้ที่ศึกษามากมายนะคะ แล้วเขาก็ทำงานวิจัยออกมา ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมายกตัวอย่างงานวิจัยการพัฒนาทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองวัว จังหวัดลำพูนค่ะ ซึ่งจะเป็นงานวิจัยของคุณศิวรรณ โจรกระเสน คุณจันตรี คุณาทิน และคุณจินตนา ธนาวิบูลย์ชัยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะคุณอารยา
ค่ะสำหรับเนื้อหาและประเด็นสำคัญต่างๆนะคะ เราจะไปรับชมพร้อมกันที่น้องวันใสได้เลยค่ะ
ค่ะพี่อาริยา พี่เอ็มสุดา วันนี้วันใสก็มีงานวิจัยที่จะมาแบ่งปันให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ศึกษากันนะคะ สำหรับงานวิจัยการพัฒนาทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองบัว จังหวัดลำพูน จะมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เปรียบเทียบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ก่อนและหลังเรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ สอง ศึกษาอัตราพัฒนาการด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ระหว่างเรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ ในการวิจัยครั้งนี้มีการตั้งสมมติฐานของการวิจัยว่า หนึ่ง นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน สอง อัตราพัฒนาการด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ระหว่างเรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเพิ่มขึ้น สาม ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์อยู่ในระดับมาก รูปแบบการวิจัย เป็นการวิจัยกึ่งทดลอง แบบ วัน กรุ๊ป พรีเทส โพสเทส ดีไซน์ เนื้อหาในการวิจัยครั้งนี้ เป็นเนื้อหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้เรื่อง แรงและความดัน การดำเนินการจะมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก่อนเรียน สอง ดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกับเนื้อหา ใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมง ทั้งหมด สิบห้า แผนการจัดการเรียนรู้ ในการสอนแต่ละเรื่อง ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาอัตราพัฒนาการระหว่างเรียนแต่ละทักษะ ทักษะละ สาม ครั้ง ครั้งละ สี่ ข้อ เนื่องจากทักษะที่วัดทั้งหมดมีถึง เก้า ทักษะ ถ้าวัดในทุกทักษะในแต่ละเรื่อง จะทำให้ข้อสอบมีจำนวนมาก จึงวัดเฉพาะทักษะที่มีการเน้นในแต่ละเรื่อง ทักษะละ สาม ครั้ง ครั้งละ สี่ ข้อ ดังกล่าวข้างต้น ในขณะที่สอนครูคอยสังเกตและบันทึกพฤติกรรมของนักเรียน สาม เมื่อสอนครบทุกแผนการจัดการเรียนรู้แล้ว ให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลังเรียน โดยใช้แบบทดสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ชุดเดียวกันกับแบบทดสอบก่อนเรียน สี่ ให้นักเรียนตอบแบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการสอนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ห้า นำผลที่ได้ไปวิเคราะห์ข้อมูลตัวอย่างเกมวิทยาศาสตร์ คือ จมหรือลอย ถูกนำไปใช้ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สิบสี่ เรื่องการลอยและการจมของวัตถุ เพื่อศึกษาแรงลอยตัวของของเหลวที่มีต่อวัตถุ และพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต พยากรณ์ และการทดลอง โดยมีวิธีการเล่นคือ ครูนำสิ่งของทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น มาให้ผู้เรียนทายว่าวัตถุนั้นจะจมหรือลอย ท้ายเกมครูจะมีของรางวัลให้กับผู้ที่ทายถูกได้มากที่สุด และผลการวิจัยพบว่า หนึ่ง นักเรียนที่เรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ จะมีคะแนนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ที่ระดับ จุดศูนย์หนึ่ง สอง นักเรียนที่เรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ มีอัตราพัฒนาการด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ระหว่างเรียน ทุกทักษะเพิ่มขึ้น โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดสองศูนย์ คะแนนต่อครั้ง จากคะแนนเต็ม สามสิบหก คะแนน สาม นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการสอนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ อยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ สำหรับเนื้อหางานวิจัยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พี่อาริยา พี่เอ็มสุดา วันนี้วันใสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
อ๋อ สำหรับวันนี้เนี่ยเราได้ความรู้กันไปมากพอสมควรเลยใช่ไหมคะคุณอาริยา
ใช่แล้วค่ะคุณเอมสุดา
ต้องขอขอบคุณน้องวันใสที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับงานวิจัยการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยการใช้เกมวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่ในรายการไหน ไหน ไหนเล่าสิกับดิฉันเอมสุดา
ไหนเล่าสิ และดิฉันอาริยา
สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.